ขอเจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาจะมาแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องของค้างคาวห้าร้อยตัว ในอดีตกาลในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระพุทธกัสสป มีภิกษุสองรูป จะทำการซ้อมสวดอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เป็นประจำทุกวันในถ้ำแห่งหนึ่ง และในถ้ำแห่งนั้นก็เป็นที่อยู่อาศัยของค้างคาวห้าร้อยตัว ค้างคาวห้าร้อยตัวนั้นก็เกาะอยู่บนผนังถ้ำ เมื่อพระภิกษุสองรูปสวดซ้อมกันเกี่ยวกับพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี้ สวดไปอยู่อย่างนั้น ค้างคาวก็ได้ฟังเสียงสวดนั้น ก็นึกในใจว่า อ้อ เสียงนี้เพราะดี เราชอบฟังเสียงนี้ ฟังอย่างตั้งใจ โดยไม่เข้าใจ โดยไม่เคารพในพระธรรม ในขณะที่ฟังเพลิดเพลินอยู่นั้น ก็เกิดตายตกลงมาตายทั้งห้าร้อยตัว ก็ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่ชั้นดาวดึงส์ เนื่องจากการฟังอานิสงส์การฟังพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นั้นอย่างตั้งใจถึงจะฟังไม่รู้เรื่อง ฟังโดยไม่เคารพก็สามารถทำให้เกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ได้ เมื่อหมดบุญหมดวาสนา เทวดาทั้งห้าร้อยองค์นั้นก็มาเกิดเป็นเด็กในหมู่บ้านของชาวประมงห้าร้อยคน ในสมัยที่พระพุทธเจ้าของเราอุบัติขึ้น เมื่อเวลาที่พระพุทธเจ้าของเราทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์นั้น คนทั้งห้าร้อยคนนี้ก็เลื่อมใสในพระศาสดาของเรา ก็จึงไปขอบวชเป็นพระภิกษุ อยู่กับพระสารีบุตร พระพุทธเจ้าของเราเมื่อเสด็จไปโปรดพระมารดาที่ชั้นดาวดึงส์ ก็ได้โปรดพระมารดาด้วยพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ และก็ได้นำพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี้ มาสอนกับพระสารีบุตร ให้พระสารีบุตรนั้นไปสอนกับ ลูกศิษย์ของตนห้าร้อย องค์นั้น พระภิกษุห้าร้อยองค์นั้น เมื่อได้ฟังพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี้จากพระสารีบุตร ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์หมด ก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เมื่อเราพิจารณา จากเรื่องนี้เราจะเห็นว่าแม้สัตว์เดรัจฉาน ตั้งใจฟังพระสวดมนต์ โดยไม่เคารพในพระธรรมก็ดี โดยไม่เข้าใจเนื้อเรื่องก็ดี ก็ยังมีอานิสงส์มาก ทำให้ได้ไปเกิดเป็นเทวดา จะนับประสาอะไรกับพวกเราสาธุชนทั้งหลาย ที่ตั้งใจฟังธรรมะ ตั้งใจฟังโดยความเคารพในพระธรรม บางท่านก็สามารถทราบเนื้อความของพระธรรมนั้นได้ ย่อมได้อานิสงส์มากกว่าค้างคาวห้าร้อยตัวนี้แน่นอน เพราะฉะนั้น ในการที่ตั้งใจฟังธรรมะ ตั้งใจฟังพระสวดของพวกเราทั้งหลาย เมื่อปรารถนาพระนิพพานก็ย่อมเป็นไปได้ ไม่ต้องสงสัย ท้ายที่สุดนี้ ก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัย พ่อแม่พระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย พรหมเทวดาทั้งหลาย และด้วยบุญกุศล ที่ พวกท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้ว จงมารวมกัน เป็นพละปัจจัยเพื่อให้ท่านทั้งหลาย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ นึกสิ่งใดก็ให้สมประสงค์ในสิ่งนั้น จนกว่าจะเข้าถึงพระนิพพาน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้